สวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ตรงที่ ตลาดนัดขลุงจันทบุรีนะครับผม
ลาบ
ว่าวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมที่ตลาดหน้าว่าจะมีของกินอะไรอร่อย อะไรบ้างครับผม
ต้มแซ่บ
เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมเลยนะครับผม Let's go
แซ่บเครื่องในหมู
นี่ครับผมท่านผู้ชมอยู่ตรงข้างนี้นะครับอยู่ตรงข้าง
ต้มแซ่บ
โรงพยาบาลอำเภอขลุงนะครับผมนี่เลยครับ
หวานเนื้อ
เป็นตลาดใหญ่นะครับ แล้วก็มันจะมีสะพานลอยตรงนี้ครับผม
คอหมูย่าง
สะพานลอยตรงนี้ครับผมแล้วก็ฝั่งโน้นก็เป็น
เนื้อติดมัน
โรงพยาบาลครับผม แล้วฝั่งนี้ก็เป็นตลาดนัดใหญ่เลยครับผมใหญ่มากท่านผู้ชม
แกงอ่อม แกง อ่อนหมู
เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไป
แกงอ่อมเนื้อ
ชมเลยครับผม ว่ามีของกินอะไรบ้างครับมีอะไรขายบ้างครับผม
และยังมี แกงอ่อม
นี่ครับผม
เครื่องในรวมลวกจิ้ม น้ำแจ่วขม
นี่เลยครับ
ยำแหนมสด ยำแหนมห่อ ยำผ้าขี้ริ้ว
นี่เลยครับอ้อยก็มีนะครับนะอ้อยครับ
หมูมะนาว โดยเฉพาะอาหารเหนือ
เจ้านี้ขายดีสุดๆเลยครับผม
ก็ยังมีให้ท่านได้เลือกกินเลือกทาน
อยู่ตรงอำเภอขลุงนี่ครับ
อีกมากมายหลายอย่าง
ขายดีไม่ดีดูเกลือเอาครับผมท่านผู้ชมโอ้ยนี่ครับ
เช่นลู่หมู ลู่เนื้อ ลาบและเรายังมี
หลายอย่างเลยครับผม
หมูย่าง
นี่ครับ
ไก่ย่าง ตับย่าง
โตเกียวครับผม โอ้ยนี่ครับโตเกียวบุรพางครับผม
เนื้อย่างติดมัน
เจ็ดแปดเก้าครับผม
ย่างใหม่ๆ ร้อนๆมาบริการท่าน
นี่เลยครับโอ้ย ไปก็เป็นใหม่ๆเลยครับผม
ไม้ละสิบบาท
นี่ครับ
ข้าวเหนียวที่ทุกทุกท่าน
นี่ครับผมหมาล่าครับผม
อันนี้นั่นแหละครับ
ขายดีสุดๆเลยครับนี่ครับโอ้ยน่ากินจริงๆครับ
วันนี้ เราได้นำอาหารอีสาน และอาหารเหนือ
มีเยอะเลยครับ
มาบริการ
มีหลายซอยครับท่านผู้ชม
ให้ทุกทุกท่าน
โอ้ยเยอะจังครับดูครับ
ได้เลือกทาน
เยอะเลยครับสเต็กก็มีครับผม นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ยนี่น่ากินมากเลยครับผมท่านผู้ชม เยอะเลยครับ ขายหลายอย่างเลยครับ นี่ครับผม นี่คือร้านผมเองครับนี่สาขาหนึ่งครับ นี่ครับลูกค้าก็จะคอยซื้อตลอดเลยครับผม อร่อยจริงครับร้านนี้อร่อยจริงครับร้านไปซาซิมิซูชิบาร์ครับผม นี่ครับผม นี่ครับ เหมือนเดิมครับผมอร่อยครับ ร้านไปซาซิมิซูชิบาร์เลยครับผมนี่ครับไส้กรอกนะครับผม
ยี่สิบก็เอานี้
นี่เลยครับ
อันนี้ยี่สิบ
ขายดีสุดเลยครับเจ้านี้ครับผม นี่ครับผม สเต็กครับผม ทุกอย่างเลยครับ นี่ครับหมูสดๆเลยครับ ขายเยอะเลยครับท่านผู้ชม วันนี้จะเดินทั่วหรือเปล่าไม่รู้ครับ นี่ครับฝากร้านนี้ด้วยครับผมโอ้ยอร่อยครับ นี่ครับร้านนี้ครับผมไก่กรอบครับผม วี่แซ่บครับผม นี่เป็นไฟ ไก่ขนมปังครับผมมีหลายอย่างเลยครับ ตัวละสิบบาทยี่สิบบาทครับผมเยอะแยะเลยครับ นี่ครับ หัวหมูก็มีครับผมนี่เลย
อยู่ไหนอะ อยู่ตองน้อง อยู่ตอกน้องอยู่ตอกน้องก็ มาเอาที่
คนเดินเยอะมากครับท่านผู้ชม ขายทุกอย่างเลยครับ ร้านลูกชิ้นครับผม นี่ครับร้านใหญ่ๆเลยครับ ขายเยอะมากครับท่านผู้ชม นี่ครับข้าวต้มต้มครับผม นี่เลยโอ้น่ากินมากครับผม นี่ครับผม ร้านนี้คือพลาดไม่ได้เลยฮะอร่อยสุดๆเลยครับร้านนี้ครับ นี่เลยต้มนี่เลยครับ อืม แซ่อีหลีครับผมร้านนี้ครับนี่ครับ เพื่อใน เนื้อต้มครับผม นี่ครับใจเฮียเขาไว้ครับผม พี่ใหญ่ครับ <laughs> ขายดีสุด นี่ครับปลาทูครับผม ฝนตกด้วยครับท่านผู้ชมนี่ครับโอ้ยปลาทูตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับร้านอะไรทอดร้านนี้ครับผม ขายดีสุดๆเลยครับร้านนี้ครับผม มีหลายอย่างเลยครับ คนซื้อตลอดเลยครับขายดีครับ หมูป่าก็มีครับ เต่าก็มีครับ ฝนตกด้วยครับท่านผู้ชม ดูครับขายผัก
ได้ได้ชิมได้ดูก่อนได้เลยนะคะลูกค้า
มีองุ่นขายด้วยครับเนี่ยท่านผู้ชม นี่ครับมีขายทุกอย่างเลยครับผม มาเที่ยวได้ครับตลาดเดียวครับ ได้ครบทุกอย่างเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับ ของทะเลครับผม มาตลาดถั่วก็มีขายครับนี่ครับ อืมสุดๆเลยครับผมดู ขายดีครับขายผักขาย ขายกระเทียมครับผม นี่ครับอูหนูร้านรู้หน่อยครับผมขายดีครับขายดีสุดๆเลยครับ
ให้ลูกน้องเฝ้าร้านเหรอ
ครับผม
ให้น้องเฝ้าร้านเหรอ
ครับ ท่านผู้ชมนี่คืออะไรครับ โอ้ไก่โอ้โห ตัวใหญ่มากครับท่านผู้ชมนี่คือไก่นะครับ โอ้ไก่อะไรไม่รู้ครับดูครับ ใหญ่จริงครับท่านผู้ชม เขาเรียกไก่อะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวถามหน่อย โอ้นี่ครับ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นไก่อะไรฮะนี่
เป็นไก่ตอนไก่จัมโบ้ครับพี่
โอ้ไก่ตอไก่จัมโบ้ครับ ตัวนึงมีกี่โลไม่รู้ครับผม
สี่ห้าโลครับ
โอ้ยสี่ห้าโลครับท่านผู้ชม ดู ใครอยากรอกินดูก็มาที่ผมนะครับผม นี่ครับโอ้ยตัวใหญ่จริงครับเพิ่งเคยเห็นครับ <laughs> นี่ครับปลาเผาครับผม
ปลาเผาครับ ตัวใหญ่ตัวเป็นโล
เออตัวเป็นโลเลยครับนี่ครับวันนี้ครับโอ้ย ยอดเลยครับนี่ครับแล้วเฮียเขาครับ
น้ำจิ้มอร่อยมากครับ
โอ้นี่น้ำจิ้มอร่อยครับผม
จิ้มไม่เหมือนใครครับน้ำจิ้ม
อืม
อ่า
นี่เลยครับผมท่านผู้ชม
ปลาสดปลาเป็นทุกตัว อร่อยอร่อย
โอเคครับฝากร้านด้วยครับนี่ครับจาหน้าไว้หน่อยครับผม
ครับผม
โอเคครับ นี่ครับมีขายหลายอย่างเลยครับ ทั่วแล้วนี่ครับผม มีแต่ของน่ากินน่ากินครับเต็มหมดเลยครับ ไม่ต่อไปไหนครับมาที่เดียวจะครบทุกอย่างครับผม นี่ครับแกงกวางครับผม ขายดีครับขายดีจะหมดแล้วครับผม
หมดแล้วจ้า หมดแล้วมีแค่หน้าโต๊ะ
อะไรก็มีครับ โอ้นี่ครับปลาทูใหญ่เลยครับ
หนูหนูเอาเหรียญห้ามาเหรียญห้ามาห้าบาท
หมูป่าก็มีครับผม นี่คือหมูป่าครับท่านผู้ชม นี่ครับขอทะเลครับท่านผู้ชมผมผมมา
เอาอะไรไหมคะพี่
นี่ครับสดๆเลยครับ
สดๆเลยค่ะ
อืม
แวะดูกันก่อนได้นะ
อืม
ของดีมาจากตราดค่ะ
อ๋อนี่มาจากตากเลยครับผม
มาจากตราดค่ะ
อืม
สดๆค่ะ
ขายหน้าได้เนาะเผื่อลูกค้าจะจานหน้าได้
ขอบคุณค่ะ
<laughs> นี่ครับผม
เรามาจากตราดค่ะ เป็นเรือชายฝั่งประมงชาวบ้านค่ะ
ครับผม อ๋อ
ที่บ้านจะออกกันเองอย่างนี้ก็เป็นกั้งอวนลอยหมึกหอยสังเดี๋ยวนี้มีเฉพาะที่ตราดเองไหมครับเขาวางหอยที่
อ๋อ
จันทร์ไม่มี
อ๋อ
เขาวางกับลูกหอยสังจะได้หมึกมาสภาพอย่างนี้เลย
อ๋อสดมากเลยนะ
ค่ะเซลล์เขาจะเป็นอย่างนี้เลยพี่
โอ้ดูครับ
อันนี้หมึกหอยแล้วเขาจะไม่มีเลนไม่มีทรายเลยค่ะ
อื
พี่และสะอาด
ม
ตัวจะสะอาดและไม่เค็ม
ครับผม อืม
เราจะดองน้ำทะเลเราไม่ดองเกลือค่ะพี่
อ๋อสุดยอดเลยครับสดมากเลยครับ
ค่ะ <laughs> หอยค่ะหมึกหอยอย่างนี้หมึกหอย เอาอะไรดีคะคุณพี่ จะหาดูยากแล้วพี่
ครับ
อันนั้นตัวเล็ก
อืม
สองตัว
ขายดีจริงครับของเจ๊เขา
ร้อยหกสิบบาทค่ะ อันนี้มีเก็บทุกวันที่เขาเก็บกันทุกวัน
ครับผม
ไปวางกันทุกคืนวางที่เกาะช้างอย่างนี้
อ๋อมาที่เกาะช้างเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมสดมากเลย
วางที่เกาะช้าง
เดี๋ยวผมเอานี่สองโลก็ได้ครับ
ได้ได้ค่ะพี่สามร้อยเลย
ครับ
ลองไปรับประทานดูนะคะ
ครับผม
ฝากร้านไว้ด้วยนะพี่มาจากตราดนะคะมาจากตราดค่ะ
สด มาจากตากครับผม ขายแถวไหนบ้างครับ
อ่าขายจังหวัดขายที่พิ้วค่ะพี่แล้วก็ที่ขุงก็วันจันทร์กับวันศุกร์
อ๋อ อ๋อ
วันอังคารขายที่พิ้วปตลาดนัดป้านาค่ะ ที่เหลือก็ขายตลาดตัวเมืองที่ตราดค่ะ
อ๋อ ครับผม
ค่ะแม่ค้ามาจากตราดค่ะ
ครับ <laughs> แม่ค้าจากตากครับผม สดมากครับท่านผู้ชมเห็นแล้วอดใจไม่ไหวเลยครับ สดจริง
มีเจ้าเดียวพี่ที่วางมีหอย
ๆ ครับ
หมึกหอยสัง
อ๋อเขาเรียกหมึกหอยสามนะ
ค่ะ
อ๋อครับผม
สามร้อยพอขอบคุณค่ะ
ครับ
ฝากร้านด้วยนะคะ
ฝากร้านด้วยนะครับท่านผู้ชมโอเคครับครับ สดๆหมดเลยครับผม นี่ครับปลา ปลาทูก็มีครับท่านผู้ชม
ไม่มีอย่างนี้ปลาทางคุณจันทร์ไม่รู้จักเลย
อ๋อนี่เขาเรียกปลาอะไรครับ
ปลาพอกค่ะ
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมปลาทอด
นี่ช่วงนี้เดือนหงายของจะน้อย
อืมครับ โอเคครับเจ๊
ค่ะ
ครับผม กุ้งก็มีครับ หลายอย่างเลยครับโอ้ยเดินไม่ทั่วเลยครับท่านผู้ชม เยอะแยะ นี่ครับร้านขายเนื้อร้านนี้ ใหญ่มากเลยครับผม อืมนี่ครับ ยอดเลยครับท่านผู้ชมนี่คือหาวัวครับผม นี่ครับปูตลาดเจนี่เลยครับผม นี่ครับขายดีสุดๆแล้วครับเจนี้ครับผม เหลือผักเดียวครับผมเหลือหน่อยเดียว ร้านหน้าเจไว้ไหนครับกูส่งตลาดเจนี่เลยครับผม ชื่อเจอะไรนะ เจมี่อ๋อเจมี่นะครับขายกุ้งนะครับผม
เฮ้ยหนูกุ้งหมดแล้ว ว่าขนาดได้ ได้เนาะ
ขายตร้านนี้ครับผม นี่ครับขายดีสุดๆแล้วครับร้านนี้ครับผม ตอนนี้หมด กี่ร้อยแผงแล้วครับ
ไม่ถึงร้อยเลยพี่
ครับผมนี่ครับลูกค้าเยอะเลยครับขายดีขายดีครับ ของกินเยอะมากครับท่านผู้ชม นี่ปลาครับ
ใช่ป้าเหมือนกัน
มันเละอะครับ อันนั้นมันสวยสด
อ่าเยอะเลยครับท่านผู้ชม มีทำผัดน้ำปลาครับผม ครับ โอเคครับท่านผู้ชมผมเดินยังไม่ทั่วเลยครับเยอะจริงๆครับ โอ้ย ผมเดินยังไม่ทั่วเลยครับ ตลาดใหญ่มากครับท่านผู้ชม มีวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะครับท่านผู้ชม อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลขลุงนะครับอำเภอขลุงนะครับผมท่านผู้ชม ตลาดใหญ่มากครับใคร เอส ซี คนไหนพาไปพามาแถวจันทบุรีนะฮะ แวะซื้อกันได้ครับขอที่นี่ที่เดียวจบเลยครับ มีทั้งของกินของใช้ทุกอย่างหมดเลยครับผมและตลาดใหญ่มากครับมีของกินเยอะแยะเลยครับผม ท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ